สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ อาจารย์เนี่ยพาทุกคนค่ะนะคะ มาหาคอนโดดีๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ วันนี้อาจารย์ต้องบอกว่ามาหาคอนโดนะคะ ซื้อให้ใครอยู่ค่อยว่ากันนะคะเอาละค่ะอยู่ที่ Cloud Residence ค่ะ สุขุมวิท 23 นะคะ ด้านหลังของอาจารย์นี่เองค่ะนะคะ ต้องบอกว่าอาจารย์เนี่ยค่ะเป็นคนเลือกสรรสิ่งที่ดีๆ ให้กับตัวเอง และเชื่อว่าผู้ชมหลายคนนะคะกำลังหาคอนโดดีๆ ตัดสินใจสิ่งดีๆ ลองแวะมาชมดูค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ สะดวกสบายที่สำคัญฮวงจุ้ยดีด้วยค่ะ หันหน้าเข้าตัวตึกขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำเห็นไหมคะ มีการเปิดน้ำนะคะ รับทรัพย์อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนะคะ ใครอยากจะมาหาคอนโดดีๆ เก็งกำไรหรือว่าอยู่อาศัยอาจารย์แนะนำเป็นหนึ่งสถานที่ดีๆค่ะ เราลองมาดูกันไปเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ที่สำคัญค่ะนะคะ ความปลอดภัยยังเป็นสิ่งสำคัญ ช่วงนี้ในภาวะโควิดแบบนี้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ไปที่ไหนก็ตามนะคะ เราต้องดูแลตัวเองใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือ ล้างไม้กับเจลแอลกอฮอล์ค่ะ เพื่อความปลอดภัย และตอนนี้นะคะอาจารย์อยู่ที่ Cloud Residence ค่ะนะคะ แน่นอนฝ่ายขายเธอหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ ดิฉันจะมาหาห้องให้ผู้ชายซะหน่อยค่ะนะคะ
ยินดีเลยค่ะ
เธอมีอะไรแนะนำบ้างเด็ดเด็ดเลิศเลิศมีกี่รูปแบบยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะสำหรับโครงการ Cloud Residences สุขุมวิท 23 นี้นะคะ
ค่ะ
เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จากประเทศฮ่องกงค่ะ
ดีจังเลยค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยในบริเวณถ้าเกิดอาจารย์จะมาซื้อที่นี่ความสะดวกสบายโดยรอบข้างเป็นยังไงบ้าง
สำหรับทำเลที่ตั้งของตัวโครงการนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าค่อนข้างที่จะรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าโรงแรม
ห้างสรรพสินค้า โรงแรม
โรงเรียน ห้าง
โรงเรียน
office building ค่ะ
และยังใกล้กับ BTS และ MRT เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ
อันนี้คือลักษณะโมเดลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วหนูขาเป็นลักษณะถุงซับเลยนะคะ อันนี้คือปากทางซับเข้ามันที่คือเก็บซับทั้งหมด แล้วลักษณะเนี่ยสูงแบบนี้เลยเหรอคะ
ค่ะสำหรับตัวโครงการนี้นะคะ จะเป็นตึกสูงที่สุดในย่านนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะสูงทั้งหมด 43 ชั้นนะคะมี
43 ชั้นเลขดีด้วยนะ 43 บวกกันเป็น 7 คือการธุรกิจการค้าถือว่าดียังไงต่อคะ
อืม ค่ะ แล้วก็มีจำนวนทั้งหมด 372 ยูนิตนะคะ
372 ยูนิตก็ตัวเลขดีเช่นกันค่ะบริเวณด้านล่างเนี้ยค่ะ นี่คือความอำนวยความสะดวกสบายเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะจะเป็นพื้นที่สวนด้านหน้าขนาดใหญ่ของโครงการเลยค่ะ ขวัญพาอาจารย์ขึ้นไปชมห้องตัวอย่างแล้วก็ Facility ด้านบนดีกว่าค่ะ
โอ้โหดีจังเลยค่ะ จะได้เห็นของจริง ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ wristband ของเรานะคะ
ค่ะ
นอกจากมาจากฮ่องกงแล้วนะคะ
เรายังถูกจัดลำดับที่ 147 จาก 500 Fortune ด้วยค่ะ
แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะ อาจารย์
ค่ะ
สถาบันความมั่นคงทางด้านการเงินที่สหรัฐอเมริกาเขาจัดลำดับค่ะ เรายังอยู่ใน Fitch Rating AA ด้วยค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดอาจารย์ซื้อเนี่ยอาจารย์ก็จะได้ความมั่นใจเพราะมีการจัดลำดับที่สากลยอมรับถูกไหมคะ
แน่นอนค่ะ
อุ้ยตายแล้วสนใจอยากจะจ่ายเงินจังเลยค่ะ <laughs> อ่ะไปให้พาอาจารย์ไปดูตรงไหนคะ
ตรงนี้จะเป็นโมเดลที่ซูมเฉพาะพื้นที่ส่วนกลางนะคะเราจะได้เห็นพื้นที่ส่วนกลางอย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะ อ๋อคือเมื่อครู่เราเห็นตึกแล้วแล้วเราก็จะเห็นตรงบริเวณตรงกลางคือมาย่อตรงนี้
ถูกต้องค่ะ
ให้เราเห็นภาพ ตายแล้วดูสวยงามจังเลยเขาเรียกว่ายังไงนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะ อาจารย์ว่าไม่มีโครงการไหนที่อยู่ใจกลางอโศกนี้ ให้พื้นที่ส่วนกลางลอยฟ้าแบบจัดเต็มนะคะ
อื
ด้วยเนื้อที่กว่า 2,000 ตารางเมตรเลยค่ะ
ม ค่ะแสดงพื้นที่ส่วนกลางมีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชั้น 28 นะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีจากุชี่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ส่วนชั้น 29 นี้นะคะ จะเป็นห้อง sky fitness ค่ะ
ค่ะ
มีห้องซาวน่าด้วย มีห้องโยคะด้วยนะคะ แล้วก็มี
โอ้โห
co-working space ค่ะ
โอ้โหตายแล้วเธอเห็นแค่นี้ก็อยากจะควักเงินจ่ายแล้วล่ะค่ะเธอขา
ค่ะยังไม่พอนะคะ อาจารย์ด้วยชั้น
ค่ะ
30 นี้นะคะ
ค่ะ
เรายังมี Open Barbecue Area นะคะ แล้วก็มี Sky Bar ให้ด้วยค่ะ
Open Barbecue Area แปลว่า
ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นพื้นที่สวนลอยฟ้าขนาดใหญ่ค่ะ อาจารย์สามารถจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวกับเพื่อนหรือว่าครอบครัว หรือว่าจะจ้างเชฟมาทำโอมากาเสะแบบส่วนตัว และยังสามารถชมวิวเมืองแบบ 270 องศา โดยไม่มีตึกสูงมาบล็อกวิวด้วยค่ะ
คราวนี้ต้องบอกว่า ใครหลายคนค่ะที่อยากได้ความสะดวกสบายในส่วนกลางที่บอกบางคนรักสุขภาพ
ค่ะ
บางคนอยากจะได้ที่รีแลกซ์เนี่ยที่นี่เป็นที่ที่อาจารย์ได้สัมผัสแล้วว่า มันแบบมันสุดยอดจริงๆมีทั้งสระว่ายน้ำบรรยากาศดีรวมถึงชั้นในส่วนกลางเนี่ยบอกว่าเป็นชั้นที่ อยู่ในแบบจุดโฟกัสที่ดีมาก
ใช่ เพราะเราอยู่ชั้น 28 29 30 สามารถเชื่อมต่อถึงกันได้ทั้ง 3 ชั้นเลยนะคะอาจารย์
โอ้ตายแล้วคราวนี้อยากเห็นห้องจริงแล้วฮะ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมห้องตัวอย่างด้านนี้เลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะไป
ไปชมห้องตัวอย่างแบบ 1 ห้องนอนนะคะขนาด
ค่ะ
29 ตารางเมตรค่ะ
ก็คือห้องนี้เลย
ใช่ค่ะ
เปิดเข้ามาปั๊บโอ้โหเจอกระจกก่อนเลยอันนี้ฮวงจุ้ยดีนะคะเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเจอกระจกเปรียบเสมือนการส่องสิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามาในห้องนี้ไม่ได้แล้วเขากระจกเนี่ยจะดูดซับเข้ามาอันนี้ถือว่าดีเชื่อว่าหลายคนที่ จะจับจองห้องนี้ค่ะกระจกนี้เป็นต้นแบบที่ดีนะถือว่าโอเค
อืม ค่ะ
ส่วนห้องนี้ค่ะเป็นห้องที่ต้องบอกมีความพร้อมสรรพอยู่ในนี้หมดแล้ว
โครงการจะให้แบบ Halfly Fully Furnished นะคะอาจารย์
ค่ะ อันนี้คือฝั่งครัว
ใช่ก็คือจะได้ชุดครัว
ถูกไหมฮะ
built-in ตามแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
มีตู้เย็น built-in มีไมโครเวฟนะคะ มีเครื่องดูดควัน มีเตาไฟฟ้านะคะ นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะอาจารย์เรายังมีเครื่องซักผ้านี่ค่ะตรงด้านนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้อยู่ในนี้เรียบร้อยเป็นเครื่องซักผ้าโอ้โหดีจังเลยค่ะต้องบอกว่าเป็น ห้องที่อเนกประสงค์เนาะเข้าอยู่สบายแล้วก็มีอำนวยความสะดวกที่สำคัญคือทุกชิ้นที่เราเห็นเนี่ยคือได้หมดเลย
ได้ตามแบบนี้ทุกอย่างเลยค่ะ
ดีจังเลยค่ะอันนี้คือโซนห้องนั่งเล่น
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งต้องบอกว่าด้วยโซนพื้นที่เนี่ยเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะ
ต้องค่ะ
มา 2คนคนเดียวได้หมดนะคะโอ้ดีจังเลย
ได้หมดค่ะ ค่ะอาจารย์ถ้าสมมติว่าห้องนั่งเล่นตรงเนี้ยค่ะถ้าเราจะจัดฮวงจุ้ยอะค่ะควรจะจัดแบบไหนดีคะ
จริงๆต้องบอกพื้นที่ของโครงการนี้ดีอยู่แล้วฮะแล้วดีมากด้วยตรงจุดบริเวณเนี่ยโซฟามาลงซะหน่อยนะคะแล้วก็ มีภาพที่เสริมเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นภาพภูเขาทิวทัศน์น้ำมาลงเท่านั้นอะไรก็จะดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าโซนของพื้นที่ดีอยู่แล้วคราวนี้มาส่วนของห้องนอนค่ะอาจารย์เห็นโอ้ห้องนอนเนี่ยสะดวกสบายมากเลยเหมาะสำหรับแบบยังเพิ่งเริ่มต้นครอบครัวอยู่กันสบายรวมถึงห้องน้ำเนี่ยจริงๆไปดูคอนโดมาหลายที่ห้องน้ำที่เนี่ยดูแล้วอำนวยความสะดวกมากเลยค่ะ
อื มค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าห้องน้ำที่นี่นะคะเราทำเป็น Double Access ให้ค่ะเข้าออกได้ทั้งในห้องนอนเราหรือว่าในห้องครัวก็ได้นะคะ
ค่ะ โอ้โห
เวลาเพื่อนมาจะได้ไม่ต้องเข้าผ่านห้องนอนเราค่ะ
ดีจังเลยค่ะการดีไซน์ห้องเนี่ยได้ครบถ้วนจริงๆอยากรู้ราคาแล้วล่ะค่ะ
ค่ะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 5.79 เท่านั้นค่ะ
5.79 แล้วก็มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกที่เราได้เกริ่นตั้งแต่ตอนต้นเนาะโอ้โหท่านผู้ชมขาเชื่อว่าหลายๆคนฮะอยากจะครอบครองแล้วก็เป็นเจ้าของต้องรีบนะเพราะมีจำนวนจำกัด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ โอ้โหตายละเดี๋ยวยังไงก็ตามมีอีกห้องไหมถ้าเกิดในกรณีอาจารย์ครอบครัวใหญ่ขึ้นจะเป็นห้องอะไรแนะนำอาจารย์ได้บ้าง
ค่ะเดี๋ยวพาไปชมห้องตัวอย่างนะคะเป็นแบบ1ห้องนอน plus ค่ะขนาด41ตารางเมตรนะคะ
โอ้ไปดูกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะอาจารย์สำหรับห้องตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นแบบ1ห้องนอน
ค่ะ
plus นะคะขนาด 41.4 ตารางเมตรค่ะ
ก็คือจะ ใหญ่กว่าห้องที่เราไปดูห้องแรก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะห้องนี้สวยงามนะฮะอย่างหนึ่งอาจารย์เชื่อว่าในความสะดวกสบายในทิศทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นฮ้วงจุ้ยการโฟลงห้องนี้ก็เป็นอีกห้องที่น่าลุ้นมากนะคะแล้วก็ในฝั่งของครัวเดินมาปั๊บก็อยู่ตรงบริเวณจุดด้านหน้าเหมือนกันเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยมีความสะดวกสบายที่สำคัญห้องนอนเนี่ยฮะอาจารย์ก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งห้องที่ หลักฮวงจุ้ยถือว่า พักผ่อนก็สบายห้องน้ำก็ดีแล้วมีอะไรให้บ้างอะคะ
ค่ะคือห้องนี้นะคะจะได้เฟอร์นิเจอร์ตามแบบห้องเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือพื้นที่อเนกประสงค์ตรงด้านนี้เลยค่ะ
สำหรับห้องนี้ อ๋อ ตรงนี้ที่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์เพิ่มเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มันกว้างขึ้น
ใช่ค่ะแต่ว่าอาจารย์สามารถทำเป็นมุมทำงานหรือว่าทำเป็นมุมรับประทานอาหาร
อ๋อ ค่ะ แต่ที่เราเห็นเป็นตัวอย่างเนี่ยนี่คือทำขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพว่าตรง่นี้จะเป็นสไตล์เป็นญี่ปุ่น
ก็ได้นะคะ ใช ค่ะ
แต่เราสามารถจะดีไซน์แบบไหนก็ได้ในพื้นที่นี้
ค่ะ
อาจจะมีโซฟาเต็มคือถ้าเป็นของอาจารย์เนี่ยค่ะตรงดีไซน์ตรงนี้อาจารย์จะเป็นพื้นที่รับแขก
อืม
ให้พื้นที่มันกว้างขึ้นหรือมุมฝั่งนี้เป็นมุมการเรียนรู้ถ้าตามหลักฮวงจุ้ยเนาะของอาจารย์ก็จะเป็นมุมหนังสือมุมการเรียนรู้มุมทำงานก็ยังดีเลย
อืมแต่ว่าทำเป็นห้องทำงานหรือว่ามุมรับประทานอาหารอาจารย์คิดว่าได้ไหมคะตรงมุมนี้
ตายตาย จริงๆเรามองแบบนี้ ในความสะดวกสบายของแต่ละห้องเนี่ยแต่ละห้องจะมีการจัดสรรในเรื่องของการทานอาหารซึ่งเราจะเห็นสังเกตได้ว่า ตรงที่เป็นซุ้มของอาหารเองเนี่ยก็จะมีโต๊ะอาหารเล็กๆมีเก้าอี้2ตัว3ตัววางอยู่อันนั้นจบแล้วแต่ฝั่งเนี้ยก็อาจจะเป็นที่ทำงานก็ได้หรือเป็นที่นั่งรีแลกซ์หนังสือก็ได้ถือว่าดีนะคะหรือใครจะมาอาหารตรงนี้ก็แล้วแต่อาจารย์ว่าโซนเนี่ยเป็นโซนที่ฮวงจุ้ยสามารถลงอะไรได้หมดถือว่าดีมากเลย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ราคาเป็นยังไงคะ
ราคาห้องนี้อยู่ที่ 7.89 ล้านค่ะ
อยู่ที่ 7.89 ล้านด้วยกัน
ค่ะ
ราคานี้เป็นราคาที่มีโปรโมชั่น
ใช่จะเป็นราคาโปรโมชั่นเลยนะคะจากราคาปกติจะอยู่ที่ประมาณ 8.5 ล้านจนถึงประมาณ 10 ล้านค่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะต้องรีบครอบครองแล้วนะคะที่สำคัญคืออาจารย์เชื่อว่า ในทุกๆห้องของโครงการค่ะใครที่เหมาะสมกับห้องไหนใครที่อยากได้ type ไหนเนี่ยรีบมาเลยเพราะว่าหนึ่งพื้นที่ดีฮวงจุ้ยของการตั้งดีที่สำคัญอำนวยความสะดวกมากมาย ถ้าเกิดสมมติว่าอาจารย์มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นอีกจะแนะนำห้องไหนให้อาจารย์คะ
แนะนำเป็นแบบ2ห้องนอนเลยค่ะเดี๋ยวพาไปชมห้องตัวอย่างทางด้านนู้นเลยค่ะ ค่ะอาจารย์ห้องนี้นะคะจะเป็นแบบ2ห้องนอน1 ห้องน้ำค่ะเป็นสไตล์
ค่ะ
loft นะคะ
ซึ่งจริงชอบมากเลยนะฮะอาจารย์เมื่อครู่เดินเข้ามาแล้วได้ชมต่างๆมันเป็นความสะดวกสบายอะเอาง่ายๆคือถ้าอาจารย์มีเงินเหลือขึ้นมาหน่อยเนี่ยอาจารย์มองว่าห้องเนี่ยเป็นห้องที่ตอบโจทย์ของอาจารย์ เพราะว่าเราเนี่ยไป survey ไปดูนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามเนี่ยแล้วเราจะพยายามจะหาห้องที่มีไลฟ์สไตล์ที่เข้ากับเราได้หนึ่งมันมี สองชั้นเนาะ
ค่ะมี 2ชั้นค่ะ
เดินไปสองชั้นปั๊บมีความฟลอร์ด้านบนก็มีห้องรับแขกด้วยอะ
ค่ะเพราะว่าพื้นที่ด้านบนนี้นะคะเราให้ 60% ของพื้นที่ด้านล่างเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อคือมันสะดวกสบายมีห้องรับแขกมีห้องนอนแล้วก็เดินลงมาชั้นล่างก็จะมีโซนที่เป็นห้องรับแขกอีก
ค่ะ
มีห้องนอนเล็กอีก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะรวมถึงโซนทานอาหารสะดวกสบายส่วนห้องน้ำก็สะดวกสบายนะคะดังนั้นอาจารย์มองว่ามันเป็นจุดที่อาจารย์มีความรู้สึกว่าเนี่ยน่าสนใจละเพราะจริงๆอาจารย์ดูแต่ละห้องเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะดูว่าเราอยู่กับใครเราอยู่ทำไมบางทีเราอาจจะแบบซื้อไว้แบบ save ตัวเอง
อืมค่ะ
นะคะห้องนี้เลิศมากมีระเบียงด้วยเหรอคะ
มีระเบียงอยู่ด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อเลิศมากเลยมีทั้งหมดกี่ห้องคะใน type นี้
คือถ้าเป็นห้องสไตล์ loft นี้นะคะทั้งโครงการจะมีแค่
ค่ะ
68 ยูนิตเท่านั้นค่ะ
68 ยูนิต ต้องรีบ ถูกไหม
ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเหลือจำนวนยูนิตไม่เยอะแล้วค่ะ
แล้วคะ
ค่ะ
โอ้โหตายแล้วราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นห้อง loft ขนาดไซส์ 68 ตารางเมตรนี้นะคะ
ค่ะ
ราคาจะอยู่ประมาณ 17 ล้านค่ะ
17 ล้านบวกลบแล้วดูแล้วราคาดีเลยนะเพราะในย่านเนี่ยต้องบอกในราคานี้กับห้องไทป์แบบเนี้ยหายากแล้วเหมือนกันแล้วคราวนี้อาจารย์ถามเรื่องสิสมมุติว่าถ้าเกิดมีท่านผู้ชมสนใจอยากจะสอบถามอยากจะติดต่ออยากจะขอข้อมูลต่างๆเข้าให้ได้ที่ไหนคะ
ค่ะ
ขอได้ที่ไหนเอ่ย
ถ้าเป็นช่องทางในการติดต่อนะคะ
ค่ะ
สามารถ add ไลน์แอดที่โครงการค่ะ Cloud SKV 23 นะคะ หรือว่าโทรติดต่อได้ที่ 099 099 0242 ค่ะ
ต้องบอกในย่านนี้ฮะในย่านธุรกิจในย่านที่ทุกคนเนี่ยแบบประมาณว่าอยากจะมาจับจองอ่ะซึ่งจริงต้องบอกตอนนี้เนี่ยการที่เราจะหาคอนโดดีๆหรือคอนโดเพิ่งเริ่มต้นต่างๆเนี่ยต้องบอกที่เนี่ยเป็นที่หนึ่งที่น่าจับตามองนะคะแล้ว สำหรับห้องนี้เองเนี่ยอาจารย์ต้องอยู่ชั้นไหนล่ะคะ
ห้องนี้จะเริ่มชั้นที่ 30 จนถึง 39 นะคะ เป็นแบบสกายลอฟค่ะ
โอเคซึ่งเป็นสกายลอฟด้วย
จะมีแค่ 4 ยูนิตต่อชั้นเท่านั้นนะคะ อาจารย์มีความเป็นส่วนตัวมากเลยค่ะ
ตายแล้วต้องรีบเลยฮะต้องรีบจับจองเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนี่นะคะใครอยากทราบเงื่อนไขยังไงจองยังไงอะไรยังไงเนี่ยต้องบอกเลยค่ะรีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะโอเคนะคะต้องบอกว่าวันนี้อาจารย์ได้ความรู้มากมายแต่อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์อยากรู้เลยค่ะมีโปรโมชั่นอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างคะ
แน่นอนค่ะอาจารย์สำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะคะอาจารย์จะเป็น
ค่ะ
The One and Only ค่ะ ซึ่งแบบ 1 ห้องนอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นไซส์
ค่ะ
29 ตารางเมตร ราคาจะอยู่ที่ 5.79 ล้านค่ะ
5.79 ล้านค่ะ
ใช่ แล้วก็แบบเป็น 1 ห้องนอน plus นะคะ ขนาด 41 ตารางเมตรราคาจะอยู่ที่
ค่ะ
7.89 ล้านค่ะ
7.89 ล้านค่ะ
ใช่ และห้องนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบ 2 ห้องนอนขนาด 56 ตารางเมตรนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 11.5 ล้านค่ะ
11.5 ล้านนี่คือเป็นโปรโมชั่นสำหรับช่วงนี้เลย
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะสำหรับท่านผู้ชมค่ะสนใจอยากจะจับจองเป็นเจ้าของเนี่ยอยากจะจองสิทธิ์ในช่วงโปรโมชั่นเดือนพฤษภาต้องทำยังไงคะ
ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะอาจารย์ เพียงพิมพ์คำว่า one price นะคะ ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โครงการติดต่อกลับไปค่ะ
โอ้โหดีจังเลยค่ะสะดวกมากมายทั้งย่านในธุรกิจต่างๆรวมถึงราคาห้องก็ไม่แรงเหมาะสำหรับการลงทุนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องขอกระซิบบอกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ว่าราคานี้ไม่มีดอกจันเลยค่ะ
ราคานี้ไม่มีดอกจันร้ายค่ะแปลว่าอะไรแปลว่าราคานี้เป็นราคาที่แน่นอน
ราคาเดียวค่ะ
ไม่มีการบวกลบขึ้นลงถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เก๋มากไม่มีดอกจันค่ะรีบเลยค่ะนะคะรีบจับจองเป็นเจ้าของอาจารย์เชื่อว่าได้สถานที่ดีฮวงจุ้ยดีด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ข้อมูลกับอาจารย์ค่ะนะคะ
ค่ะ ต้องขอบคุณอาจารย์เหมือนกันค่ะ
วันนี้นะคะอาจารย์ก็ได้ห้องตามที่อาจารย์ต้องการนะคะไลฟ์สไตล์ต่างๆที่อาจารย์ต้องการเจอแล้วนะคะวันนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนที่ชมรายการอย่าลืมนะคะจับจองเป็นเจ้าของรีบเลยค่ะเดี๋ยวช้าหมดอดแน่นอนค่ะ